สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ช่วงนี้กระแสจัดโต๊ะคอมกำลังมาแรงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง item ที่ขาดไม่ได้เลยคือเก้าอี้ Gaming Chair แบบนี้ครับ วันนี้ผมได้ตัว Sport Premium มารีวิวเลยนะ จากแบรนด์ Anda Seat นี่ครับ ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า Anda Seat เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเขาเป็นผู้ผลิตเก้าอี้รถแข่งมาก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาต่อยอด ดี เอ็น เอ มาสู่เก้าอี้เกมมิ่งแบบนี้ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะดูมีความสปอร์ตนะครับ มีความโอบรับเนี่ยเหมือนกับเก้าอี้รถแข่งเลยนะครับ แต่ว่าเราเอามานั่งเล่นเกมนี่แหละ แล้วก็รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยก็คือรุ่น T-Pro II นะครับ เป็นรุ่นที่ถือว่าตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ต แล้วก็เวลานั่งเนี่ยก็ได้ความสบายด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับทั้งสองสายเลยนะ ทั้งสายเกมมิ่งแล้วก็สายนั่งทำงานแบบปกติครับ ซึ่งรุ่น T-Pro II เนี่ยมันเป็นเก้าอี้ไซส์ใหญ่วิเศษหรือว่า XL นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนตัวสูงใหญ่นี่ อย่างส่วนสูงเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ถึง สอง เมตรเนี่ยนั่งได้เลยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมอ่ะ ผมลองนั่งให้ดูแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเฮ้ยบริเวณด้านข้างเนี่ยเห็นไหมมันมี space เหลืออยู่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องนั่งห่อตัวแคบๆนะ เหมือนพวกเก้าอี้นั่งทำงานแบบทั่วไปครับ ทีนี้เรามาดูวัสดุด้านในกันบ้างอ่ะผมลองกดให้ดูนะครับ นี่มันเป็น Memory Foam ครับ เราสามารถกดเข้าไปได้นะ มีความนุ่มแน่นกำลังดี และด้านนอกของเขานะครับ มันถูกหุ้มด้วยผ้าลีนินแบบนี้นะครับ มีการเล่นลวดลายแบบ two-tone ด้วย คือเอาผ้าสีดำกำมะหยี่นะครับ มาตัดที่ด้านข้างแบบนี้เพื่อเสริมความสปอร์ต แล้วเขาก็มีให้เราเลือกถึง สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเทา อันนี้สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ ส่วนข้อดีของการใช้ผ้าลีนินแบบนี้นะครับ คือความเย็นสบายเวลาเรานั่งใช้งานจริงครับ จริงๆเนี่ยทาง Anda Seat เนี่ยเขาก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะ อย่างรุ่น Kaiser สีแดงแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะได้เรื่องของการทำความสะอาดง่ายเข้ามาทดแทน และเขาก็ยังแถมพวกหมอนรองคอนะครับ แล้วก็หมอนรองหลังมาให้ด้วย วัสดุเนี่ยก็จะเป็นแบบ Memory Foam ผมลองบีบให้ดูเห็นไหม มันจะคืนตัวแบบนี้นะครับ มีความนุ่มแน่นด้วยนะ ซึ่งเราก็สามารถเอามาติดตั้งนะฮะไว้กับเก้าอี้เนี่ย แล้วมันจะช่วย fitting ปรับให้เข้ากับสรีระของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ ฉะนั้นเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสรีระของเราครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเก้าอี้แบบเกรดพรีเมียมเลยนะ เพราะว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยที่เป็นตัวโครงสร้างของเก้าอี้นะครับ แล้วก็ฐานล้อแบบห้าแฉกเนี่ยเขาทำจากโลหะทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่พลาสติกก็แก๊กที่แบบว่าเฮ้ยเราใช้ไปปี สอง ปีเนี่ยแล้วมันก็แตกหัก และไฮไลท์เด็ดของเขาเนี่ยก็คือความสามารถในการปรับแต่งท่วงท่าการนั่งได้หลากหลายเลยนะครับอ่ะเริ่มจากพนักพิงด้านหลังก่อนนี่ เราสามารถปรับนะเอนหลังลงได้ด้วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลยนะ ผมลองปรับเอนหลังดูแบบนี้ฟืบโอ้ เหมือนเก้าอี้นะฮะ Business Class บนเครื่องบินเลยนะครับแบบนี้มันก็จะได้ความสบาย แล้วเราก็ยังสามารถปรับล็อกนะที่ด้านล่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เก้าอี้มันก็จะไม่โยกเยก หรือในบางทีนะครับ ถ้าเราต้องการเอามานั่งเล่นเกมแบบปกตินะครับ ต้องการสมาธิแล้วก็โฟกัสนี่ ผมก็ล็อกไว้นิ่งๆเลยนะ ที่มุมตรง เก้าสิบ องศาแบบนี้ครับ แล้วมันก็ยังมีโช้คไฮดรอลิกนะครับ เราสามารถปรับระดับสูงต่ำของการนั่งได้ด้วย และอีกจุดหนึ่งคือที่รองแขนครับ เราสามารถปรับได้แบบ โฟร์ ดี หรือว่า สี่ ทิศทางเลยนะ ทั้งปรับขึ้นลงนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วก็ปรับบิดซ้ายแล้วก็บิดขวาครับ แล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยที่เขาใช้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะดูนุ่มๆนะ มันไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเอาแขนของเราเนี่ยวางลงไปนะครับ มันก็จะนุ่มนะครับ ไม่ปวดแขน สิ่งนี้แหละเราเรียกว่า personalization นะครับ คือการปรับตำแหน่งต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมกับสรีระของเรามากที่สุดครับ จากการที่ผมได้ลองให้ทีมงานเนี่ยไปใช้ทดสอบกันนะครับ มันตอบโจทย์การใช้งานแบบหลายมิติเลย โอเคว่าด้าน gaming เนี่ยมันเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะ ผมขอไม่พูดเยอะนะครับ ผมลองให้น้องบิ๊กเนี่ยทีมตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ ใช้นั่งตัดวิดีโอแบบเต็มวันเลยนะครับ ความรู้สึกของเขาเนี่ยคือไม่อยากจะคืนเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ยังพลิ้วนะครับ สไลด์เก้าอี้เนี่ยไปพูดคุยงานกับโต๊ะข้างๆได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวเก้าอี้หักเลยนะครับ เพราะว่าฐานล้อเนี่ยมันทำจากโลหะนะ แล้วก็ล้อเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่ด้วยครับหรือตัวผมเองเนี่ยกับน้องทีมงานอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ใช้นั่งดูหนังแล้วก็เล่นเกมแบบชิลๆด้วยกันนะ หากอยู่ใน moment ขี้เกียจเนี่ยก็สามารถปรับเอนนอนสักหน่อยหนึ่งได้ ได้อารมณ์แบบโรงหนังเบาๆว่างั้นเถอะ ก็ต้องขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าเจ้ารุ่น T-Pro II เนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมาะสมกับคนที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าท่านตัวเล็กลงมาหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นอื่นๆไว้เป็นทางเลือกด้วยครับสำหรับราคาขายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับพร้อมการรับประกันถึง หก ปีเต็ม ราคาของตัวเก้าอี้เนี่ยโอเคว่าอยู่หลักหมื่นนะครับแต่ก็เป็นไปตามนะเกรดพรีเมียมของทั้งแบรนด์แล้วก็ตัวเก้าอี้นะครับคือถ้าท่านไหนเนี่ยมองว่าเป็นการลงทุนนะครับเรา let's say ว่าเรามีโอกาสนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยนานถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับแล้วมันก็สามารถส่งมอบทั้งความสบายควบคู่ความสปอร์ตเนี่ยให้กับเราได้นานหลายปีโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเผลอๆแล้วเนี่ยมีโอกาสนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะนานกว่านอนอยู่บนเตียงของเราอีกครับฉะนั้นนะครับคือถ้าท่านไหนเนี่ยกำลังมองหาเก้าอี้นะครับที่มีความอเนกประสงค์สูงนะครับมีความสปอร์ตแล้วก็ luxury ผมขอแนะนำ Anda Seat รุ่น T-Pro II เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมทิ้งลิงก์นะครับท่านไหนสนใจจะสั่งซื้อนะครับสามารถกดเข้าไปนะฮะช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ